สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูชมพูนุชพานอิ่มมะเริงนะคะ จะมาสอนเรื่องการใช้คำราชาศัพท์ค่ะคำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์แบ่งตามชนิดของคำได้สามชนิดด้วยกัน ได้แก่คำนามราชาศัพท์คำสรรพนามราชาศัพท์ และคำกริยาราชาศัพท์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะคำนามราชาศัพท์นะคะ เช่น พระบรมกับพระบรมราชนะคะ จะต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือจะใช้ศัพท์เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์โดยตรงนะคะ เช่น พระบรมมหาราชวังหมายถึงวังหลวง พระบรมราชโองการหมายถึงคำสั่งนะคะ พระราชนะคะจะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ พระราชินีและพระยุพราชนะคะ เช่น พระราชวัง พระราชดำรัสนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำว่าหลวงนะคะคำว่าหลวงมักนำมาต่อท้ายคำศัพท์สามัญทั่วไปทำให้กลายเป็นคำราชาศัพท์จะใช้กับคน สัตว์ สิ่งของ เช่น ลูกหลวง เรือรบหลวง แล้วก็คำว่าต้นนะคะ จะนำมาต่อท้ายคำศัพท์สามัญทั่วไปทำให้กลายเป็นคำราชาศัพท์ใช้กับสัตว์และสิ่งของที่เป็นชั้นดี เช่น ช้างต้น ม้าต้น ต่อไปนะคะเป็นคำว่าพระนะคะจะประกอบกับคำทั่วๆไปสำหรับพระมหากษัตริย์หรือเจ้านาย เช่น พระหัตถ์พระมาลา และคำว่าราชนะคะจะใช้คำว่าราชนำสำหรับพระมหากษัตริย์ เช่น ราชรถ ราชธานี ในส่วนต่อไปนะคะเป็นเรื่องของกริยาราชาศัพท์นะคะ จะใช้คำว่าทรงค่ะ ทรงนะคะบวกกับคำนามสามัญเช่น ทรงศิลป์ ทรงธรรม ทรงดนตรี ใช้ทรงบวกกับนามราชาศัพท์นะคะ ก็จะเท่ากับกริยาราชาศัพท์ค่ะ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์ ทรงพระอักษรนะคะ ต่อไปจะใช้คำว่าทรงมี ทรงเป็นในกรณีไหนบ้างนะคะ ทรงมีทรงเป็นนะคะ บวกกับคำสามัญเช่น ทรงเป็นนักปราชญ์นะคะ มีเป็นบวกคำราชาศัพท์ เช่น มีพระราชสวนี เป็นต้นนะคะ หลังจากนักเรียนรู้จากวิธีการใช้คำราชาศัพท์แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยหน้าที่ หกสิบสอง ถึงหน้าที่ หกสิบสาม ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สอง ดังรูปแบบฝึกหัดที่คุณครูแนบให้ดังนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ